เซิร์ฟแตก ไอ้เหี้ย
I'll make a cup of coffee for your head.
สวัสดีครับ ดีครับคุณลุง We love we love we love we love.
<laughs>
กอไก่หรือฮอนกฮูกรู้จักใช่ไหม
รู้
อ่ะพี่ก็ถามคำถามแรกเลย
อ่า
กอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว
โอ้โหเฮียคำถามโคตรยากไอ้สัตว์
ตอบได้ไหม
คำถามยากจริงไอ้เฮียใครจะตอบได้วะกูยังตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ใครจะไปนับล่ะ
กอไก่ ขอไข่ และต่อไปคือตัวอะไร
กอไก่ขอไข่ขอขวดปะวะ กอไก่ขอไข่ขอ อะไรวะกอไก่ขอไข่ขอขวด คอควายดิเออ <laughs> กอไก่ขอไข่ กอไก่ขอไข่คอควายคอคนคอละครังเอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงอะไรวะ แป๊บ มันคือเหี้ยอะไรกันแน่วะเนี่ย กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละคังงองูจอจานชอชิงชอช้าง อะไรวะ ช่างแม่งแล้วกัน
คอควาย
ผิดนะครับผม มันผิด กอไก่ขอไข่และขอขวดไง
ตัวอะไร
เออกอไก่ขอเออก็ถูกแล้วดิ
ขอขวดแล้วมันขอไข่
มันก็ถูกแล้วปะวะ
หนูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปภาษาอังกฤษ โอเคไหม
อังกฤษยิ่งแย่เลย
โคตรเหมือนพี่ตูนอะเนาะคำพูดอะโคตรเหมือนอะ
A B C D ตัวต่อไปตัวอะไร
อี
A B C D E เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ หนูต้องตอบ3ข้อพอพี่จะตอบ3ข้อถ้าหนูตอบถูกหนูไป1 ล้านเลย โอเคปะ
โอเค
คำถามที่2ให้ สะกด คำว่าหมาเป็นภาษาอังกฤษ
คืออายุขนาดเนี้ยสะกดได้อะ
มีตัวอะไรบ้าง
D O G
D O G ชัวร์นะครับ
ได้
ไปครับ
แต่อายุขนาดนี้มันก็สะกดได้อยู่แล้วปะ แสดงว่ากูโง่ตั้งแต่เด็กสินะ น้องสกายประมาณ6-7 ขวบ 7 ขวบกูก็โง่สะกดไม่ไอ้เหี้ยแสดงว่ากูโง่อะ
ตอบที่ ถูกต้องนะครับเย้สองข้อแล้ว หุ้ยอีกข้อเดียวหนูได้1 ล้าน
แต่
สวัสดีครับพี่เอส
เราจะพูดว่าน้องเก่งก็ได้นะจริงๆ เพราะเอาจริงมันก็ยากนะสำหรับเด็กเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากมันก็เขาน้องก็ สอนแต่กูน่าจะโง่
อุ้ย พี่จะได้ไปมอบเงินล้านให้กับน้องสกายแล้วเหรอเนี่ย
ลุงครับปีนี้ผมจับทหารลุงว่าผมจะได้ดำหรือแดงครับรีเบิร์ทีวี
อันนี้ล่ะให้หนูอ่าน
please รีเบิร์ทีวี please
ผมว่านะคุณได้แดงอ่ะ
ตัวเลข
ขอบคุณที
ที่พี่จะกำหนดให้
ทีสี่ด้วยนะครับ
หนึ่งตัวเลขนี้เป็นภาษาอังกฤษ
G
โอเคนะเป็นภาษาอังกฤษนะ
โอเค
โอ
น้องเก่งจริงน้องเก่งมากอ่ะนะเก่งแบบเก่งเลยอ่ะ เก่งจัดอ่ะน้องสกายเก่งจัดอ่ะ แล้วคำพูดแบบว่าเหมือนพี่ตูนชัดเหมือนพี่ตูนเดะอ่ะถอดแบบมากันเดะอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์
คำถามมั่วอีกแล้ว
ไม่ดี
โอเค
อ่ะ ง่ายๆง่ายๆ7ยกกำลัง2 square root ที่4เศษส่วน18หาร16บวก17คูณ18ได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เลย
ตอบมาว่าไม่เข้าใจนะครับตอบมาว่าไม่เข้าใจนะตอบมาว่าไม่เข้าใจนะ
ตบกระโหลกมาสักทีแม่งมาเล่นคำถามส้นตีนเลยหลอกลูกกูอะ ไอ้สัตว์พูดแล้วก็แค้น ไอ้เหี้ยวันนั้นลืมไอ้เหี้ย หลอกลูกกู ตบกระโหลกมาสักทีแม่งมาเล่นคำถามส้นตีนเลยหลอกลูกกูอะ ไอ้สัตว์พูดแล้วก็แค้น ไอ้เหี้ยวันนั้นลืมไอ้เหี้ย
อ๋อเลขคูณเลขเหรอพี่
เออกูเลขอะไอ้เหี้ย ลูกกูหมดความมั่นใจในชีวิตไปเลยมึงคิดดูเลย
โอ้โห โอ้โห
ทำลายอนาคตเด็กจัดอ่ะไอ้ตี
กอไก่หรือฮอนกฮูก รู้จักใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตีเหี้ยจริงนะไอ้สัตว์
เนี่ยอันนี้เรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ค่ะเรียนอยู่เรียนอยู่ มึงเป็นที่อะไรมึงกระจอกอะไรมึง
เป็นที่อะไร
อาลีอาลีกาตาตาตูอาตาตูตู อาลาเตเตสานิกามาลาเตอาลาตูตู
ผม นายท็อปเวิร์กพอยต์ ได้เดิน
ต่อยเยอะดิ
ได้เอา กับผมนายท็อปพร้อมรับใช้ชาตินะครับ
เฮ้ยอย่าเอ่อดิ
กับผม ด้วยเกียรติของตำรวจ ด้วยเกียรติของชายชาติทหาร ไม่ว่าความสงบ อยู่ที่ใดหรือไม่มีความสงบอยู่แห่งใด
ขยันพูดซะเริ่ม
I ain't been up on the block in a minute. I been missing out the walk with the minute. I been building up the blocks like a me.
เฮียจุกมีอยู่คันเดียวไอ้สัส
Yeah, got water dripping out the ceiling. Oh my god, boy he got a Glock. Oh my god, boy that boy on top.
เฮียเท่จัด
Make my heart stop. What all these hoes, yeah, my love my thigh. Yeah, I let go. Put her on roll. Put her on payroll.
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เล่นเกมให้สนุกอย่าให้เกมเล่นเราครับ
แรงคอมแรงยิ่งคอมแรง
นอกจอกูป้ายสัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปหาตอนนี้เลยเอาป้ายเซิร์กไอ้สัตว์
อะไร
เหี้ยหน้าส้นตีนไอ้สัตว์ ต่อยกูบ้านนอกจอเดี๋ยวถ่ายคลิปเลยไอ้สัตว์เอาปะ
เอา
ไปตอนนี้เลยไอ้เหี้ย นอกจอกูดีกว่าเซิร์กไอ้เหี้ยอย่าพูดเยอะดีกว่ามาไอ้สัตว์ ต่อยตาปู
แกเหี้ยเซิร์ฟมาเล่นเชี่ยจริงมันปั่นประสาทไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งเล่นแบบปั่นประสาทชิบหายแบบไอ้เหี้ยเอ้ยคอมดีอ่ะคอมดีอ่ะอะไรประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรปั่นอ่ะไอ้เหี้ยกูก็เล่นแบบเงียบๆนะกูก็ตั้งใจเล่นไอ้เหี้ยนี่ก็คอมแรงคอมแรงอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์ เหี้ยโคตรปั่นจิตอ่ะ
แล้วก็ ลองดูกันครับ อันนี้อยู่ที่ลอนดอนลอสแอนเจลิสนะครับผม
พี่มารีฟีฟ่าออนไลน์สิเล่นไหม
เล่นอยู่ครับผม
พี่มารีก็เล่นแล้วสนุกไหม
สนุกครับผมอยากให้เด็กก็ลองมาเล่นดูได้ ผมก็เล่นอยู่นะก็มันอยู่นะ
ใช่ออนไลน์สี่นะครับผมก็เล่นใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยตั้งแต่หมัดบูลลี่แล้วไอ้สัตว์เอาง่ายๆเว้ยผมจะแพ้ใครก็ได้ยกเว้นสองคนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตีกับไอ้เหี้ยเซิร์กแค่นั้นอะ คือผมจะแพ้ใครก็ได้ไอ้เวท10-0ไอ้แจ็ค10-0น่ะแต่ขอสองคนไอ้เหี้ยตีกับไอ้แจ็ค เอ้ยไม่ใช่ไอ้ตีกับไอ้เซิร์กสองคนเลยห้ามแพ้
ครับผม
เยี่ยมดูฮะเห็นไหมพี่มารีแล้วเราเล่นทีมอะไรนะเวลาเล่น
เฮีย เอ็กดีเคทไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
กูจะยื่นเรื่องเขา7 บาปมึงจำไว้นรก ทำงี้ไม่ใช่พ่อกูแล้ว เออดีดี ดี SPL เป็นไงมึงถามกูไหมกูเป็นยังไงตอนเนี้ย
เนี่ยมึงรู้ข้อดีของการได้บ้านอยู่ข้างเวทียังกับพวกมึงอ่ะตอนเนี้ย
เชี่ยมึงตัดลง TikTok เลยแท็กลุงแม็กด้วยเดี๋ยวนี้เลย LK จะลองอีกรอบเหรอ เออ LK จะลอง
มึงรู้ว่าข้อดีของบ้านที่มึงอยู่อ่ะ
มึงคุยกับใครวะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงไอ้สัตว์อันเนี้ย ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริง เว้ย เหี้ยเหี้ยจริง เซิร์ฟไปอยากอะฮะเซิร์ฟไปอยาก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 น้องเซิร์ฟไปอยากน้องเซิร์ฟไปอยากน้อง เซิร์ฟไปอยากน้อง ยังอ่ะ ทำไมของผมมันไม่ login ให้วะ login ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตนไม่